รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่กัลยาวันนี้เรามาจิตอาสากันดีไหมคะเรามาช่วยล้างจานให้กับสพทนะ
ดีมากๆเลยค่ะ
เรามาประชุมสัมมนากับสพทในการเป็นประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั่วประเทศน่ะเรามาล้างจานกัน
มาเราสามคนมาช่วยกันค่ะ
อ่ะเฮ้ยพี่กัลยามันน้ำยาหมดนะ
เอ้า น้ำยาล้างจานหมด
อ๋อเนี่ย
พอประกาพรมีไหม
หมดเอ้าเราไม่มีน้ำยาล้างจานเราทำไงกันล่ะ
อ้าวน้ำยาล้างจานหมด
ฮะ ตายแล้วทำไงกันล่ะจะจิตอาสากันสักที
เราต้องไปที่ฐานการเรียนรู้ที่4แล้วล่ะ
ซึ่งมันมีอยู่ในสวนนงนุช
ใช่แล้ว
พัทยาจังหวัดชลบุรีของเราเราไปกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราไปกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเช้านี้ขอนำเสนอรายการคนดีมีน้ำยา
มีน้ำยา
พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เหมียวเป็นวิทยากรประจำฐานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีกำลังล้างจานแล้วก็เรามาเป็นจิตอาสากันด้วย
ค่ะ
เรามาที่สวนนงนุช
ค่ะ
ทราบว่าที่สวนนงนุชมีฐานที่ให้ความรู้ต่างๆโดยเฉพาะหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เลยจะมาถามพี่เหมียวว่าเราจะทำน้ำยาล้างจานเองกันได้อย่างไร
อ๋อ ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมี N70 นะคะ
ยากไหมคะหายากไหมคะพี่เหมียวเอ็นจะสูคืออะไร
N70 อ๋อไม่ยากค่ะตามซื้อตามร้านขายเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลยค่ะหรือมันนะ
มันคือสารเคมีเปล่าอ๋อไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขี้เถ้านะคะ
แล้ว
ขี้เถ้าของเราก็จะได้มาจากการเผาถ่านของเรา ต่อไปก็คือเกลือ
เนี่ย เกลือค่ะ
คุณพี่รู้จักเกลือไหมคะ
กินอยู่ประจำเลยค่ะ
นั่นแหละเกลือนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ห้ามใช้น้ำตาลนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
คืออะไรคะ
อันนี้คือเอนไซม์สับปะรดนะคะ
โอ้
ใช้สับปะรด3ส่วน น้ำตาลทรายแดง1ส่วน
ค่ะ
แล้วก็น้ำพอใส่ปริ่มๆนะคะ
ค่ะพี่เหมียว
แล้วก็หมักไว้3เดือนขึ้นไป
ค่ะ
แต่ละว่าถ้าคุณพี่ไม่มีสับปะรดเราใช้อย่างอื่นได้ไหม
อะไรล่ะคะ
ได้ถ้าบ้านคุณพี่มีปลูกมะนาวเยอะไหม
ส้มได้ไหมคะเยอะได้ไหมคะ
อ๋อได้ขอมีรสชาติเปรี้ยวมะนาวมะกรูดได้นั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะ
แค่นี้เองค่ะ
แล้วเราจะไปทำน้ำยาได้ไงคะกำลังล้างจานค้างอยู่เลยค่ะพี่เหมียว
เดี๋ยวเรา อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราพาไปทำน้ำยาล้างจานกันเลยนะคะค่ะ
โอเคค่ะด่วนหน่อยนะคะพี่เหมียวเรามีเวลาน้อยนะคะค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ เวลาเรากวน N70 นะคะ เราต้องกวนไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ เราก็กวนไปกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นสีขาวขุ่นนะคะ
อ๋อค่ะ
คุณพี่อยากลองไหมคะ
อยากค่ะพี่กัลยาชอบมากเลยค่ะชอบกวนค่ะ
ชอบกวนใช่ไหมคะ
ค่ะพี่กัลยาชอบกวนนะคะ
ทางเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นสีใสนะคะ
ทางเดียวกันนะคะ
เราต้องกวนเป็นสีขาวขุ่นนะคะ
ให้ในครอบครัวได้นะคะ
ต่อไปเติมน้ำเกลือนะคะ เรากวนเข้ากันเสร็จแล้วก็เติมน้ำด่าง1ขันเหมือนกันค่ะ ต่อไปเติมน้ำเกลือ2ขันเลยค่ะจะได้รวดเร็ว
น้ำเกลืออีก2ขัน
ใช่ค่ะ
ค่ะปริมาณที่เราจะได้จากการทำมันนี้1ครั้งจะได้สักกี่ขวดคะพี่เหมียว
ประมาณ 16 ลิตรประมาณ16 ลิตรนะคะ
นั่นแปลว่าเราล้างชามได้ทั้ง
ปีเลยค่ะ
ปีเลยค่ะ
เติมน้ำด่าง 2 ขันค่ะ
ตอนนี้ไปเราจะไม่ซื้อน้ำยาล้างจานเด็ดขาดเลยค่ะเราจะผลิตน้ำยาล้างจานด้วยตัวเราเอง
เดี๋ยวเราเติมเอนไซม์สับปะรดก่อนนะคะ1 ลิตรเติมเลยค่ะ
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือน้ำยา
อันนี้คือเอนไซม์สับปะรดค่ะ
เอนไซม์สับปะรดนะคะ
ที่เราผ่านการหมักแล้ว3 เดือนขึ้นไปเสร็จแล้วเติมสีเลยค่ะ
ทะเลมาใช้งานได้สีเขียว
เติมไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ
น้ำหอมนะคะนี่ค่ะน้ำหอม
น้ำหอมเราก็อยากได้น้ำหอมด้วยนะคะจะได้ติดไม้ติดมือไปน้ำหอมนะคะ
เติมมาเลยค่ะ ไม่ต้องหมดนะคะหมดก็ได้ค่ะ
เอาหอมหน่อยนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่คือผลผลิตของการทำน้ำยาล้างจานเองท่านผู้ชมคะวันนี้รายการคนดีมีน้ำยาได้สาระมากมายเลยค่ะและแล้วเราก็จะนำเอาสาระนี้นะคะไปมอบให้กับคุณครู
ค่ะ
ที่อยู่ที่โรงเรียนจะได้สอนเด็กๆให้เขามีทักษะอาชีพและสามารถทำน้ำยาล้างจานด้วยตัวเองซึ่งน้ำยาล้างจานทำง่ายมากเลยค่ะทำง่ายนิดเดียวเองนะคะและเราจะสามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ถือว่าการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครอบครัวนะคะถือว่าเป็นการนำสิ่งที่ดีๆมาใช้ประโยชน์เพื่อที่ทำให้เราล้างจานได้อย่างสะอาดนะคะพี่ประกาพรและเราจะนำไปฝากท่านผู้ชมในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย เราไปล้างจานต่อค่ะ